วันนี้เราเดินทางมาอยู่แถวเขตดอนเมืองนะครับ ประชาอุทิศ ห้า แยก สี่ เข้ามาดูนะครับจะเป็นหอพักขนาด สอง ชั้น ห้าสิบเอ็ด ตารางวา เป็นทรัพย์สินรอการขายนะครับ เป็นอาคาร สอง ชั้น ในเขตดอนเมือง ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาห้องพักนะครับสำหรับให้เช่าเรามีทั้งหมด แปด ห้องนะครับ สามารถให้ดำเนินการเช่าได้ทันที โดยยังมีระบบความปลอดภัยในเรื่องของไฟฟ้า และมีผู้เช่าอยู่เต็มนะครับ หลักประกันแปลงนี้ก็อยู่แถวแนวรถไฟฟ้าสายสีแดงเขตดอนเมือง ตัดกับถนนโกสุมรวมใจ อยู่ใกล้ย่านแหล่งตลาดและแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ โดยมีกลุ่มผู้เช่าแรงงานอยู่แถวตลาดสีกันนะครับ เขตดอนเมือง ผลตอบแทนก็ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจที่จะมีหอพักเริ่มต้น แปด ห้อง ห้าสิบเอ็ด ตารางวา เขตดอนเมือง หากลูกค้าท่านไหนมีงบประมาณก็ส